กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอม วันนี้ เราอยู่กับ วี อาร์ ของผมเองนะครับ พอดีเพิ่งไล่ระบบไฟเสร็จนะ หลังจากที่งมมาสามวัน <laughs> นะครับ อันนี้อันนี้งมมาสามวันนะสามวันเต็มๆเลย นะครับ อ่า นะ อันนี้เดี๋ยวคลิปตอนติดเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะ ลงในคลิปสั้นให้ดูนะ ในคลิปสั้นใน YouTube นะครับอ่าพอดีตอนนี้มันก็เย็นๆแล้วนะ ก็ยังไม่อยากใช้เสียงเพราะว่ากูไล่มาทั้งวัน <laughs> นี่เดี๋ยวอันนี้เรามาเป็นคลิปสั้นๆนะ ไม่ยาวมากนะครับ อันนี้ก็เป็นล้อแม่เหล็กรถสูตรทั่วไปที่มีขายในแอปส้มแล้วก็น้ำเงินนะครับ อ่า ส่วนอันนี้อันนี้อันนี้เป็น puncher puncher พันเซอร์นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้จะเป็นกล่องไฟนะ อันนี้เรายังอุบอิบไว้ก่อนนะครับ กว่ากูจะหาเจอให้แม่งสตาร์ทติดได้แม่งไอเฮียลากเลือด <laughs> นะเดี๋ยวอุบสูตรไว้ก่อนบางคนถ้าเป็นเป็นอ่าพวกช่างไฟก็จะรู้ระบบมันนะครับ คือกูไม่รู้ไง ของเดิมมันจะมาอย่างนี้นะผู้ชม ของเดิมมันจะมีมัดอย่างนี้มานะครับ จะมีมัด อันนี้ไม่รู้เป็นคอยแสงหรืออะไรนะ จะเป็นอย่างนี้ และอันเนี้ยที่แน่ๆคือมันเป็นพันเซอร์เว้ย เป็นพันเซอร์จุดระเบิดของเดิมมานะ อันนี้คือของเดิมนะ ซึ่งของเดิมผมไล่ไล่แล้วไฟมา ไฟมาแต่สตาร์ทไม่ติด คือกูไล่กูไล่จนไฟมานะเว้ย แต่คือมันสตาร์ทไม่ติดทำยังไงก็ไม่ติดนะครับ ก็เลย เลยลองใส่เป็นพันเซอร์พันเซอร์ พวกรถมอเตอร์ไซค์แทนนะ อันนี้อันนี้ไม่รู้เป็นของมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าหรือเป็นของพวกเครื่องตัดหญ้าผมไม่แน่ใจนะนะครับ ก็พูดง่ายๆว่ามันเป็นพันเซอร์ทั่วไปที่มันมีบวกลบอะนะครับเป็นสายบวกลบส่วนไอ้ตัวเนี้ยมันมันมีสายเส้นเดียวผมไม่รู้มันเป็นสายอะไร ซึ่งกูก็ไม่เซียนระบบไฟอะก็เลยไม่รู้นะครับ เออ อีกอย่างหนึ่ง ไอ้พวกเนี้ย ในขณะที่พวกล้อแม่เหล็กอะถ้ามันไม่ได้ศูนย์ของมันอะมันจะสตาร์ทไม่ติดนะเว้ยไฟมันจะมาน้อยๆบางๆ คือแบบ กูไล่แล้วไล่อีกกูไล่จนกูท้อเนี่ย จนตอนเนี้ยจนตอนเนี้ยคือมันติดแล้วนะครับ ผมไล่จนมันติดแล้ว มันติดแต่ว่ายังมีปัญหาคือ มัน รอบไม่นิ่งนะ คือตอนเนี้ยคือรอบมันไม่นิ่ง ไม่แน่ใจ ว่ามันเป็นที่ระบบแถบแม่เหล็กหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นระบบแถบแม่เหล็กนะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีแถบแม่เหล็กทั้งหมดอะสามจุด จะมีตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะครับ จะมีแค่สามจุด ทีนี้ มันจะพูดยังไงอะ มันมันหาตำแหน่งจุดระเบิดยากมากๆท่านผู้ชม คือปกติของเดิมเรามันอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ มันอยู่ตรงนี้ เนี่ยพันเซอร์เดิมอะของ วี อาร์ ที แซด มันอยู่ตรงนี้ ทีเนี้ยพอเราย่อมัดไฟให้เล็กลงอะหรือว่าย่อไอ้ มูเล่ ย่อมูเล่ไฟจานไฟให้เล็กลงนะครับ ตำแหน่งมันเพี้ยนเว้ยมันอาจจะจริงๆมันอาจจะไม่เพี้ยนหรอกมันจะอาจจะเหมือนเดิมมาแหละเพียงแต่ว่าไอ้แถบแม่เหล็กตรงเนี้ยมันเป็นตัวสั่งจุดระเบิดนะครับสั่งจุดระเบิดจากพันเซอร์ให้พันเซอร์มาจุดระเบิดจุดไฟทีนี้ พอ พอแถบแม่เหล็กอ่ะมันไม่ได้อยู่จุดเดิมเหมือนของ วี อาร์ เห็นป่ะ เนี่ยมันไม่อยู่จุดเนี้ยไม่อยู่จุดเดิมตรงตรง mark ข้อเหวี่ยงเนี่ย พอไม่อยู่จุดเดิมเนี่ยมาสตาร์ทไม่ติดเว้ย ก็กูก็งมมาทั้งวัน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดู ดีกว่าเอาเอาแค่สตาร์ทนะแค่สตาร์ทนะเพราะว่าเสียงมันมันดังนะครับเสียงมันค่อนข้างจะดังมากคิดดูดิ <laughs> มันต้องมาเอาท่อจ้ำจ้ำกันไว้อย่างเงี้ย นะคือเสียงแม่งดังนะครับเพราะว่าบางทีเราเราไล่ติดแล้วแล้วทีนี้ ไฟมัน เหมือนมันไม่เสถียรอะแต่ว่ามันก็น่าจะขี่ได้นะเดี๋ยวให้ดู กลับกล้องก่อนนะครับอันนี้คือผมต่อระบบไฟแล้วอันนี้เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะ เห็นนะทีแรกรอบเดินเบามันจะเบาเงี้ยมันจะอยู่ทีนี้มันไม่อยู่แล้ว อ่า ปล่อยระดับนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่า ตำแหน่งแม่งไม่สมบูรณ์หรือเปล่าแต่คือขยับและขยับอีกคือจุดเนี้ยแม่งเป็นจุดที่เป๊ะ เกือบเป๊ะที่สุดแล้วไม่มีจุดไหนดีกว่าจุดนี้อีกครับ <laughs> นะอ่ะโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวไม่รู้จะได้ลองขี่หรืออะไรหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวฝากติดตามกันไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับกูว่ากูว่าคลิปอันเนี้ยยังไม่มีใครเคยทำ เดี๋ยว ถ้ายอดวิวยอดคอมเมนต์ยอดแชร์กูไม่รู้กูจะเห็นยอดแชร์หรือเปล่า ถ้าแม่งเยอะเป็นที่น่าพอใจเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาบอกสูตรเพราะแม่งบิดติดมือมาท่านผู้ชมเคยเห็นรถสูตรต่างประเทศไหมครับที่เขาใส่ไอ้มัดตัวนี้กันน่ะมันจะเป็นพวกอะไรอะพวกอินโดแต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้นะมันจะคล้ายๆกันแหละมันจะเล็กเงี้ยแหละ พวกอินโดมาเลนะครับทางนู้นที่เขาเล่นเล่นรถกันอะที่ใส่ ไอ เค กันอะแล้วก็พวกซูซูกิอันที่เขาเล่นเล่นกันน่ะที่เขายกล้อกันมันๆนะครับอ่ะนั่นแหละก็น่าจะเคยเห็นผ่านเฟซผ่านอะไรกันบ้างโอเค อย่างที่บอกถ้ายอดวิวยอดไลค์ยอดแชร์ยอดไลค์แม่งเป็นที่น่าพอใจเดี๋ยวผมมาเฉลยให้ว่าทำยังไงให้มันติดนะ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับเพราะว่ากูไล่มาสามวันกูบอกเลยกูไล่มาสามวันเพราะผมไม่ใช่ช่างไฟอะ ถ้ากูเป็นช่างไฟป่านนี้แม่งติดตั้งแต่วันแรกแล้วอ่ะโอเคคลิปนี้มีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน สวัสดีครับ